สวัสดีค่ะ เข้าครัวกันอีกแล้วค่ะทุกคนทำกินเองไม่ต้องซื้อนะคะสำหรับเมนูวันนี้นะคะ อยากกินแกงจืดหมูสับใส่ตำลึงนะคะ หากินยากมากๆเลยนะคะสำหรับตำลึงในช่วงเวลานี้ค่ะ จะให้อร่อยเราต้องปรุงหมูสับเองทำหมูสับเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ หมูสับนะคะ ซื้อมาสำเร็จแล้วแช่ตู้เย็นนานหน่อยก็สีจะจืดจางแบบนี้รสชาติก็จะจืดเหมือนกันค่ะแต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหานะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาปรุงหมูสับกันค่ะ ใช้กระเทียมซอยแล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะทุกคน ต่อด้วยพริกไทยป่น แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันขย้ำขย้ำแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ คลุกให้เข้ากันเลยค่ะ เพิ่มความหวานนะคะ ตัดน้ำตาลลงไปสักเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ขยำขยำอีกเช่นเคยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้ค่ะ คลุกให้ทั่วนะคะ ขยำขยำให้ทั่วเลยค่ะ หมักทิ้งไว้เลยค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้ว ห้า นาทีค่ะ แล้วเราก็มาเตรียมในส่วนของตำลึงนะคะ สังเกตไหมคะ ผักตำลึงของเราวันนี้อ่อนมากๆเลย ยอดอ่อนๆแบบนี้ก็อย่าทิ้งนะคะทุกคน นี่ใช้ได้เลยค่ะ วันนี้นะคะตำลึงของเราคนข้างบ้านเขาเอามาให้ค่ะ เขาบอกว่าเขาปลูกเองนะคะ ไม่มียาฆ่าแมลงนะคะ นี่ค่ะเด็ดเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของยอดก็ไม่ต้องทิ้งนะคะ มาค่ะ เราไปปรุงกันเลย ใช้คนอนะคะ คนอรสหมูหนึ่งก้อน เมื่อคนอละลายแล้ว น้ำก็เดือดเต็มที่แล้วก็ใส่หมูลงไปเลยค่ะ หมูสับเราปั้นไว้เป็นก้อนใหญ่ๆเลยนะคะทุกคน เต็มปากเต็มคำกันเลยเชียวล่ะ มาต่อด้วยการปรุงรสใส่ซอสปรุงรสฝาเขียวลงไปค่ะ ชิมดูค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อเพิ่มความหวานให้น้ำซุปนั่นเองค่ะ นี่หมูเริ่มสุกแล้วลองชิมดูค่ะ โอเค รสชาติได้แล้วนะคะทุกคน ใส่ตำลึงลงไปเลยค่ะ นี่ใส่ให้หมดเลยนะคะ เป็นไงคะ หอมนะคะ หอมแล้วค่ะ ตอนนี้หิวข้าวเลยค่ะ ใช้ทัพพีนะคะ คนๆนะคะ เพื่อที่จะให้ผักตำลึงของเราสุกนั่นเองค่ะ รอสักแป๊บหนึ่งค่ะ น่าจะสุกแล้วนะคะ ใช้ทัพพีดูนิดนึง สุกหรือยัง นี่ สุกเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน หอมมากเลยค่ะ ปิดแก๊สได้เลย ตักใส่ถ้วยนะคะ พร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะทุกคน เมนูวันนี้นะคะ แกงจืดหมูสับใส่ตำลึงนะคะ เด็กก็กินได้ ผู้ใหญ่ก็กินดี ลองไปทำกันดูนะคะ สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ